เราพยายามหานกที่ใจดีนะมาเลี้ยง
ครับ
เพราะว่านกใจดีเนี่ย เราซื้อนกไปแล้ว เราจะได้ไม่ผิดหวัง จะได้ไม่ต้องซื้อหลายตัว
อา ครับ
ซื้อนกใจดีไปปากเบาด้วย แล้วนกที่มีคารม หรือนกที่ไม่มีคารมเอาที่คุณชอบ แต่สิ่งหลักๆ เลยที่คุณควรจะเลือกนกก็คือว่า ควรจะเลือกนกที่เป็นนกปากเบา
อืม
โครงสร้างนกใหญ่
ครับ
นี่คือลักษณะ ที่ดี แล้วก็ นกเนี่ยจะต้องรักตัวรักหางรักขน คือพอเราเอาไปใส่ในกรงเดี่ยวๆนะ
อืม ครับ
หางจะต้องไม่หัก แล้วก็จะต้องแบบขนสวย หางไม่หัก แล้วนกปากเบา
ครับ
จะทำให้เรามีความสุขในการฟังเสียงนกครับ
อืมครับ
ครับถ้าเราเอานกที่ไม่เชื่องแล้วไปใส่กรงมันทำให้นก ขนบินเนี่ยหางหักหมด
ครับ
แล้วมันดูให้เราทำให้เราแบบไม่อยากเลี้ยงนกเพราะนกมันดิ้น
อืม ครับ
แต่วิธีเลี้ยงเนี่ยวิธีเอานกที่มันแบบ ดิ้นไม่หยุดเนี่ยนะเราก็มีวิธีเหมือนกัน
ครับ
ก็คือเอานกเนี่ยไปแขวนไว้ในบ้านก่อน
ครับ
ถ้านกยังดิ้นยังเพลียวอยู่นะเอาไปใส่ไว้ในบ้าน ซึ่งบ้านเนี่ยที่เราเดินผ่านได้ แล้วก็มีมุมปิดไว้อย่างเนี้ยเอาไปแขวนไว้ในบ้านคือนกจะไม่ดิ้น จะดิ้นน้อยลง เอาแบบเนี้ยสักเดือนหนึ่ง2 เดือน
อืม
ในระหว่างที่เราเอาไว้ในบ้านเนี่ย ก็เอาไปฉีดน้ำตากแดดบ้างอะไรบ้างเนี่ย
ครับ
ก็คิดว่ามันจะเชื่องเร็วขึ้น เพราะผมเคยเอานกป่า ซึ่งเป็นป่าภูเขาเลยนะและผมก็ทำสูตรเนี้ยซึ่งมันใช้ได้
อ้าวครับ
ก็ผมก็ทำไว้ประมาณเดือนหนึ่ง นกก็เชื่องเลย
ได้ผล
ได้ผลแล้วดี เหมือนกับลูกเพาะผมเลย
อ๋อครับ
คือเรา ละลายพฤติกรรมของนกก่อน
ครับ
อย่าเอาไปแขวนไว้ในที่โล่งๆ สมมุติเราได้นกมาแล้วเรามาแขวนไว้แบบเนี้ย มันสามารถมองว่ามันบินได้ มันก็จะพยายามบิน
อืม อ๋อครับ
แต่ถ้าเราแขวนไว้ในบ้านเนี่ยเขาจะไม่ดิ้น ดิ้นน้อยลง
ครับ
ทีนี้มันทำให้นกเนี่ย เปลี่ยนพฤติกรรมของเขาไป
อื
นี่ประมาณนี้ครับ
มๆๆแล้วก็ได้ผลด้วยนะครับ
ได้ผลครับ ผมเคยทำเป็นนกป่าขนาดนกป่าแบบป่าภูเขาเลยนะ
อืมครับ
ซึ่ง นกป่าภูเขาไม่เคยเห็นคนมาก่อน
ครับ
เขาจะเห็นคนน้อยมาก แต่เขาก็เชื่องได้เหมือนกัน
อืมครับๆ
แต่ถ้าตัวไหนที่เราพยายามทำแบบนี้แล้ว เลี้ยงมาเป็น2 ปี3 ปี4 ปี นกก็ยังไม่เชื่องสักที
ครับ
แนะนำให้ปล่อย
อย่างเดียวเลยครับ
<laughs> ปล่อยเลย เพราะว่า คือถ้าเป็นผม
คือเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงเขาได้แล้ว
ถูก
อ้าวครับ
มันก็เหมือนกับคนนั่นแหละครับ คือ เขาจะมีแบบประเภทที่แบบ คนดี คนไม่ดี นิสัยดี นิสัยไม่ดี อย่างเนี้ย
อืม
เราก็ถ้าเป็นผมผมจะไม่เลี้ยง เพราะผมมองว่ามันไม่สามารถทำให้นกเชื่องได้แล้วอะ แล้ว
อืม
เราคนที่รักนกเขาใหญ่คงไม่อยากเลี้ยงแบบนกที่บินเหมือนกรงจะแตกอะคงจะไม่มีความสุข
ครับ ใช่ใช่ครับ
ก็เลยแนะนำว่าปล่อยแล้วคุณก็ไปหานกที่เชื่องเชื่องมาเลี้ยงดีกว่าใช่ครับดีกว่า
ดีกว่า
เพราะพวกนี้แสดงว่า
เสียเวลาเปล่า
นิสัยนกไม่ได้ นิสัยนกไม่ได้ครับแบบนั้น
ๆครับ อืม